ลีมาสร้างบ้านงามอยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ยสุดยอดงามงามงาม เฮือนซานลาวคักขนาดพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด หลักไฟมาถึงพอดีเนาะตาเนาะ สุดยอดเลยเจ้า โอ้คักขนาดเลยเสาไฟพอดีเลย <laughs> จะน้อยคนไหลมาเบิดตามันมีไฟแล้ว ครับผม อาเลาะป้ากับตาเมื่อก่อน ช่วงนี้ ค่ำแล้ว เสาไฟมอด ตาบเรืออยู่กลางป่าเสาไฟก็นำมา พี่น้องเอ๋ย นี่หลักสุดท้ายพอดีมาฮอดนาเรา พี่น้อง คักบ่ โคกป่า คนเริ่มออกมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย คนเริ่มมาหลายแล้ว นี่ก็เริ่มมานอนแล้ว นี่ก็มาเลี้ยงควายอยู่พี่นอนอยู่พี่เลย เฮือนงามอยู่กลางป่าอีกแล้ว เสาไฟเข้ามาแล้วถึงแล้ว ช่วงนี้ เพิ่นกำลังเก็บข้าว เกี่ยวข้าวเก็บข้าวบางคนก็จ้างปั่นจ้างเกี่ยวพี่น้อง บางคนเพิ่นก็หาบเอาพี่น้องนี่นี่นี่ บางคนก็หาบเอา นี่พี่น้อง ใส่สามล้อแก่เมื่อ โอ้ ห้าเป๋าตัวนะ โอ้เราเก่งเถอะวะ คือแข็งแรงแท้ เก่งขนาด แข็งแรงขนาดยายแสงเจ้า แข็งแรงขนาด <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่ง เอามือจักเที่ยวแล้ว หลายเที่ยวแล้วบ่ เอามือจักเที่ยวแล้ว เออคักขนาดเลย ค่อยเอาขึ้นเล้าแล้วค่อยจ้างใครเจ้าเกี่ยวเอา แม่น ยังได้เข้าเจ้ากลาง <laughs> เออได้การขนาดเจ้าสุดยอดมีตัวซ้อยอีกต่างหาก แม่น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 ครับแม่คำเจ้า หาเมื่อป้าก่อน